ลาลาลาโดลาลาลาโดซอนซอนซอนโดลาซอนมีซอนมีเรโด โดลาลาลาโดลาลาลาโดซอนซอนซอนโดลาซอน หนึ่งสองสามเอาไปโดลาลาลาโดลาลาลาโดซอนซอนซอนโดลาซอนหยุดหนึ่ง หนึ่งสองวนไปครับ โดซอนซอนซอนโดลาซอน ระวังเร่งนะครับพอโดลาลาลามันซ้ำกันเราตีได้มันจะเร่งอย่าเร่งนะครับ โอเค หนึ่งสองสามอีกทีโดลา โด ลาซอนดี นะฮะนะ นั่นแหละครับ นะใครบอกจำไม่ได้จำได้นะฮะ มาเอาเล่นกับเมนสาม หนึ่งสองสาม